ตั๊กแตนผูกโบค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกไข่กระสุรา เช้าเซเย็นเซ จึงได้เป๋มาเยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ ไม่เมาแล้วไม่เห็นมา แต่พอเมาเห็นเราโซภาชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอกยังบอกน่ารักนั่นก็เพราะหนักกะสุรา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้กะสุรา เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่มานะไปไหนนะ หรือตอนไม่เมา พี่ไม่สาวมานั่งจ้าจ้า เริ่มเมาแล้วพี่ถึงมา ถูกใครเขาไรถึงมาทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบอ่ะโซก็ซบอ่ะโซก็ซบ สลบคาตา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้กะสุรา ขอบคุณค่ะ